ฮันกูกอแปลว่าภาษาเกาหลีนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเป็นเรื่องแรกในวันนี้คือเรื่องอักษรภาษาเกาหลีนะคะ เรามีชื่อเรียกว่าฮันกึลนะคะฮันกึลคืออักษรภาษาเกาหลีนะคะ โอ้เราจะมาทราบที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์ของอักษรภาษาเกาหลีกันนะคะ ซึ่งคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยภาษาเกาหลีคือคำว่ายอกศาสตร์นะคะฮันกึลเมื่อกี้เรารู้แล้วนะคะว่าแปลว่าอักษรเกาหลี ส่วนอันนี้นะคะอ่านว่าเอแปลว่าของนะคะ แปลจากหลังไปหน้านะคะ ประวัติศาสตร์ของอักษรเกาหลีนะคะฮันกึเรยอกศานะคะ นักเรียนจะเห็นสไลด์ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านนี้นะคะ มีรูปพระราชาพระองค์นี้อยู่นี่คือพระเจ้าเซจงมหาราชนะคะ เป็นมหาราชผู้ประดิษฐ์คิดค้นอักษรภาษาเกาหลีหรือที่เราเรียกว่าฮันกึลนะคะ มาดูรูปการ์ตูนนี้ไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ รูปแรกที่หนูจะเห็นกันคือรูป ชาวบ้านนะคะ หนูจะเห็นครูซูมให้นะคะ เขาชี้มาที่ตรงนี้ นักเรียนจะเห็นว่านี่คืออะไร กระดาษอะไรสักอย่างนะคะ นักเรียนจะ สมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาจะประกาศหรือจะพูดกระจายข่าวสารอะไรสักอย่างจากทางการหรือราชการเนี่ย เขาจะ เขียนนะคะ ใส่กระดาษแต่คำที่เขาเขียนลงไปเนี่ยไม่ใช่อักษรเกาหลีที่ใช้ในปัจจุบันนะ เป็นอักษรจีนนะคะ อักษรจีนซึ่งมันยากมากต่อการเรียนรู้และการแบบว่า อ่านของชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทางการมาประดิษฐ์ไม่ใช่ประดิษฐ์มาติดนะคะ ประกาศเนี่ยเสร็จปุ๊บชาวบ้านเนี่ยจะงงละหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรเอ่ยเขาไม่เข้าใจนะคะ พระเจ้าเซจงมหาราชเนี่ยพระองค์ทรงเล็งเห็นปัญหานี้ของเหล่าชาวบ้านนะคะ จึงได้ทำการร่วมนะคะ ร่วมมือกับเหล่าบัณฑิตนะคะ พระองค์ทรงร่วมมือกับเหล่าบัณฑิตเพื่อประดิษฐ์อักษรภาษาเกาหลีขึ้นมาใช้เองนะคะ ที่เราเรียกกันว่าฮันกึลนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีอักษรเกาหลีเนี่ยเราใช้อักษรอะไรนะอักษรจีนนะคะ อักษรจีนเนี่ยมีชื่อว่าฮันจานะคะนักเรียนจะได้เห็นตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ในสมัยก่อนชาวเกาหลีไม่มีอักษรของตนเอง จึงยืมอักษรจีนที่เรียกว่าฮันจามาใช้เป็นเวลานาน จนกระทั่งรัชสมัยของพระเจ้าเซจงมหาราช ซึ่งเป็นรัชกาลที่ 4 ของราชวงศ์โชซอน ทรงเล็งเห็นว่าตัวอักษรฮันจานั้นยากต่อการเข้าใจของประชาชนนะคะ จึงทรงร่วมกับกลุ่มบัณฑิตประดิษฐ์ตัวอักษรเกาหลีที่เรียกว่าฮันกึลขึ้นมาใช้แทนนะคะ เอาฮันกึลเนี่ยนะคะขึ้นมาใช้แทนฮันจาไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วอักษรฮันกึลเนี่ยก็มีระยะเวลาในการประดิษฐ์ที่ยาวนานนะ แต่ก็ประดิษฐ์เสร็จสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช 1443 แต่ว่าประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 2446 นะคะ และพระองค์นะคะก็ได้กระจายเผยแพร่นะคะ อักษรเนี่ยไปให้คนเกาหลีเนี่ยทั่วไปได้เรียนรู้นะคะเนี่ยเรื่องของเรื่องคือสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะได้เรียนภาษาจีนก็คืออักษรฮันจาเนาะอักษรจีนเนี่ยคือลูกคุณนางนะคะคุณน้ำคุณนางผู้ดีผู้ดีต่างๆเนี่ยที่จะได้เรียนรู้เท่านั้นนะคะ อักษรแบบที่เขาท่องกรกันในแบบที่หนูเห็นในซีรีส์นะคะ มีแต่คนรวยนะคะ คนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เรียนเลยนะคะ ถึงเรียนเนี่ยก็ยากมากต่อการทำความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นพอมีอักษรเกาหลีนะคะที่ง่ายนะคะ มากขึ้นต่อการเข้าใจของชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็สามารถพูดคุยอ่านเขียนอะไรต่างๆ ได้เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะทำให้ประเทศพัฒนามากขึ้นทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะพอคนเรามีความรู้แล้วเนี่ยพอชาวบ้านพอประชาชนมีความรู้เยอะๆแล้วเนี่ยประเทศมันก็จะพัฒนาไวถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นพระมหากรุณาธิคุณเนาะเราเรียกแบบนี้เนาะจึงทำการประกาศเนาะเกาหลีเนี่ยประกาศว่าวันที่ 9 ตุลาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันภาษาเกาหลีนะหรือเรียกว่าฮันกึนนัลนัลแปลว่าวันฮันกึนแปลว่าอักษรเกาหลีเนาะวันอักษรภาษาเกาหลีหรือวันภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะและเป็นวันหยุดราชการของประเทศเกาหลีด้วยนะคะไปดูกันนะคะว่าโอ้อักษรเกาหลีเนี่ยมันอะไรยังไงกันบ้างนะคะ อักษรเกาหลีเนี่ยพอพูดถึงแล้วนะครูว่ามันมีความคล้ายคลึงกับของไทยอยู่ตรงที่ว่ามันมีทั้งพยัญชนะสระนะคะ ตัวสะกดเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยนักเรียน มันเข้าใจง่ายเนื่องจากว่ามันคล้ายคลึงกับภาษาไทยมากเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงการประดิษฐ์สระหรือพยัญชนะต่างๆนะคะ ว่าพระเจ้าเซจงเนี่ยจู่ๆคิดสระขึ้นมาว่ามันต้องเขียนแบบนี้คิดมาจากไหนนะคะ เอามาจากไหนมาดูที่อันแรกกันเลยนะคะ ช่องแรกเนี่ยพระเจ้าเซจงเนี่ยประดิษฐ์ อักษรที่เป็นสระนะคะ สระนะ จาก ของ3อย่างตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะ ได้แก่ ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นพระอาทิตย์แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าภาษาเกาหลีคือคำว่า ฮานึลนะคะฮานึลแปลว่าท้องฟ้า และก็แผ่นดินนะคะ นี่ลักษณะตรงนี้คือแผ่นดินนะคะ คือคำภาษาเกาหลีคือคำว่าตั้งนะคะ ตั้งแปลว่าแผ่นดินและสุดท้ายนะคะ ที่เป็นลักษณะของแนวตั้งแบบนี้คือคน คนภาษาเกาหลีคือคำว่าซา ดัมนะคะซาดัมคือคนนะคะ นี่คือ3อย่างที่พระองค์ดูแล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นสระนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมัยก่อนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยสระอานะคะ คนเกาหลีเนี่ยจะใช้ ตัวที่เป็นคนนะคะรูปคนนะคะเป็นขีดในแนวตั้งผสมกับท้องฟ้าที่เป็นจุดแบบนี้นะคะนี่คือ R เสร็จปุ๊บนะคะในปัจจุบันนี้มันก็เพี้ยนเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะเหมือนอักษรไทยที่พ่อขุนรามประดิษฐ์เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ใช้ตัวอักษรแบบนั้นถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเกาหลีก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นจากตัวกลมๆเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นอะไรขีดที่หันไปทางขวานะคะนี่คือสระอา นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นการรวมกันของอะไรบ้าง นะคะอย่างแรกเลยคืออะไรนี่เนาะขีดนี้ขีดตรงๆแล้วก็อันนี้นะคะคืออะไรคืออันนี้ถูกไหมลูกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ คราวนี้เรามาดูสระที่มัน ใช้ขีดที่เป็นแบบแผ่นดินใช่ไหมตัวตรงอย่างนี้นะคะ มาดูกันครูยกตัวอย่างอันนี้นะคะ อันนี้คือแผ่นดินถูกไหมได้รับแรงบันดาลใจมาแล้วก็ฮานือใช่ไหมคะนี่คือสระอูนะคะในสมัยก่อนเขียนแบบนี้นะคะแต่พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้านะคะจากจุดตรงนั้นเป็นอะไรคะเป็นขีดลากลงมานะคะนี่คือสระอูนะคะเพราะฉะนั้น สระนะคะพระเจ้าเซจงและเหล่าบัณฑิตได้รับแรงบันดาลใจมาจาก3อย่างนี้มีอะไรบ้างนักเรียนถ้าจำไม่ได้รีรันดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ไป มาดูอันต่อไปกันนะคะเมื่อกี้จบจากสระไปแล้วมาถึงพยัญชนะกันบ้างนะคะพระเจ้าเซจงนะคะได้รับแรงบันดาลใจนะคะในการ ประดิษฐ์พยัญชนะนะคะมาจาก อวัยวะนะคะที่ใช้ออกเสียงนะคะพระองค์ทรงประดิษฐ์ให้มันคล้ายคลึงกับอวัยวะที่ใช้ออกเสียงนักเรียนจะเห็นได้ว่าพยัญชนะเนี่ยมันถูกเขียนอยู่ตามที่ต่างๆของช่องปากช่องคอนะคะเนี่ยนะเนี่ยคือพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ หลังจากประดิษฐ์ได้นะคะเป็นพยัญชนะเหล่านี้ขึ้นมานะพระองค์ก็ทรงลากเส้นเพิ่มเติมในตัวอักษรที่ประดิษฐ์ขึ้นมาได้ตอนแรกนะคะเพื่อให้มันมี เสียงที่แตกต่างกันไปนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะอักษรเนี่ยสองตัวเนี้ยคล้ายกันมากเลยนะเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมีอะไรขึ้นมามีขีดเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมว่าเนี่ยคือการเพิ่มขีดขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าอักษร2ตัวเนี้ยตัวที่1กับตัวที่2นะคะมันแตกต่างกันนะแตกต่างในด้านของทั้งการเขียนและการออกเสียงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีการลากเส้นลากนู่นลากนี่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเดี๋ยวตรงนี้ ติดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันใน คลิปของเรื่องพยัญชนะนะคะยังไงนักเรียนได้เรียนอยู่แล้วนะคะนี่ก็ประกาศออกมานะคะอย่างเป็นทางการนะคะการใช้อักษรฮันกึลชาวบ้านก็เอ้ยดีใจหลังจากนี้จะได้อ่านออกเขียนได้แล้วแบบนี้นะคะมาดูตรงนี้กันนะคะนี่คืออะไรเหมือนกับที่เราเรียนไปเมื่อกี้ลกนะคะแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์สระและก็พยัญชนะนะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้นะคะเขาเขียนคำว่าโมอึมนะคะโมอึมแปลว่าสระนะคะอันนี้เหมือนกับที่เราเรียนกันเมื่อกี้เลยครูคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมใช่ไหมคะอันนี้นักเรียนสามารถไปดูได้แต่ถ้าเกิดสงสัยนะคะสระตัวนี้ครูยังไม่สอนนี่นะสระตัวนี้ครูยังไม่สอนนี่นะไป สามารถไป search นะคะเพิ่มเติมได้นะคะเป็นการค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะเมื่อกี้ครูสอนอันนี้กับอันนี้ไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองไปหาดูเองบ้างนะคะหามาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยลองมาดูซิว่ามันจะตรงกับที่ครูสอนหรือเปล่านะคะ มาดูชาอึมกันชาอึมตรงนี้คือพยัญชนะนะคะคำนี้อ่านว่าชาคำนี้อ่านว่าอึมชาอึมแปลว่าพยัญชนะเนาะพระองค์ทรงประดิษฐ์ พยัญชนะจากอะไรนะคะจากลักษณะในการออกเสียงนะของแบบตัวอักษรนั้นๆนะคะเอาแบบให้มันใกล้เคียงกันนะคะก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะ คราวนี้นะคะอักษรฮันกึลเนี่ยหลังจากที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยได้ถูกตีพิมพ์ในเอกสารที่เรียกว่าฮุนมินชองงึมตรงนี้นะคะภาษาเกาหลีจะอ่านว่า백성을 가르치는 바른 소리นะคะ백성 백성ตรงนี้แปลว่าประชาชนคารึชินึนนะคะแปลว่าสอนพารึนแปลว่าถูกต้องโซรีแปลว่าเสียงเพราะฉะนั้นร่วมกันเอาเลยแปลเป็นเสียงอักษรที่ถูกต้องเพื่อการสอนประชาชนนะคะสำคัญและได้ประกาศให้วันที่ 9 ตุลาคมของทุกปีนะคะเป็นวันหยุดราชการของประเทศนะคะอันนี้ก็ทราบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะคือหน้าตาของฮุนมินจองงึมนะคะที่ครูได้พูดไป มาถึงตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนคุ้นเคยกับคำนี้กันไหมคำนี้คือ quiz ใช่ไหมคะ quiz คือการทดสอบนะคะทดสอบอะไรซ้ำนะคะอันนี้ซ้ำ สามนะคะคำว่าสามภาษาเกาหลีเนี่ยเราอ่านว่าซ้ำนะคะแปลว่าสามนะคะส่วนคำนี้นะคะอ่านว่าโชแปลว่าวินาทีนะคะ3วินาทีก็คือซัมโชนะคะซัมโชควิดนะคะภาษาเกาหลีไม่อ่านว่าควิดตรงๆอย่างนี้นะจะอ่านว่าควิดชื่อนะคะควิดชื่อ 3초 퀴즈 นะคะ quiz 3วินาทีนะคะมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่แม่นเนื้อหาที่เรียนมาก่อนหน้านี้นะเมื่อกี้ที่ครูสอนนะคะสามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้อีกครั้งนะคะหลังจากนี้นะคะจะเป็นการทดสอบความรู้ของตัวเองว่าสิ่งที่ได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะไม่กี่นาทีเมื่อกี้เราเข้าใจดีหรือเปล่านะคะถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปเลยที่ข้อหนึ่งก่อนจะมีอักษรภาษาเกาหลีคนเกาหลีเคยใช้อักษรใดมาก่อน A B C D นะคะข้อ A B C หรือ D อ่านให้ได้อ่านให้ทันอ่านให้ไวนะคะนับ 3 2 1 ตอบว่าข้อ 4 นะคะก่อนที่จะมีอักษรภาษาเกาหลีคนเกาหลีเคยใช้อักษร จีนนะคะหรือที่เรียกว่าฮันจามาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครได้1คะแนนเขียนเลข1ไว้นะคะใครได้0คะแนนเขียนเลข0ไว้นะแล้วบวกลบนะในใจนะคะว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยตัวเองจะได้เท่าไหร่นะคะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกัน ข้อ2อักษรภาษาเกาหลีมีชื่อว่าอะไรนะคะ A B C D นะคะพร้อมไหมคะ A B C D ตอบอะไรดีนะคะนับ3 2 1หมดเวลาตอบข้อ B นะคะฮันกึลนะคะอักษรภาษาเกาหลีมีชื่อเรียกว่าฮันกึลนะคะใครได้ข้อนี้บวกไปอีก1คะแนนนะคะไปข้อ3ใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรฮันกึลนะคะ A B C D อ่านให้ทันอ่านให้ไวนะคะ A B C หรือ D นะคะพร้อมนะนับ3 2 1คำตอบก็คือข้อ D นะคะผู้ประดิษฐ์อักษรฮันกึลก็คือพระเจ้าเซจงมหาราชนะคะบวกไปอีกหนึ่งหรือเปล่าข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะมีใครหลงตอบข้อ A ไหม ไม่มีหรอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไปข้อ 4 กัน ข้อ 4 ฮุนมินจองอึมแปลว่าอะไรนะคะข้อนี้ยากหน่อยนะเพราะฉะนั้นใครที่ตอบได้ถือว่าเก่งมากเลยนะคะข้อ A B C หรือ D นะคะ ให้เวลาอ่านสักนิดหน่อยนะคะข้อนี้ยาวนิดหนึ่ง พร้อมนะคะนับ 3 2 1 ตอบข้อ A นะคะฮุนมินจองอึมนะคะแปลว่าเสียงอักษรที่ถูกต้องเพื่อการสอนประชาชนนะคะเสียงที่ถูกต้องเพื่อการสอน ประชาชนนั่นเองนะคะไปดูที่ข้อ 5 กันนะคะวันภาษาเกาหลีหรือฮันกึนนัลนะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปีนะคะ A B C หรือ D คะ นะคะ ลองดูให้ดีนะคะ มันลงท้ายด้วย 9 หมดทุกอันนะคะ ดูดีๆก่อนตอบนะคะ พร้อมนะ นับ 3 2 1 คำตอบก็คือข้อ D นะคะ 9 ตุลาคมนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วคือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งหมดมีเต็ม 5 คะแนนด้วยกันนะคะ ลองบวกคะแนนดูซิว่าเราได้ไปเท่าไหร่นะคะ 5 คะแนนเนี่ยเป็นที่ 1 นะคะ 4 คะแนนเป็นที่ 2 3 คะแนนเป็นที่ 3 นะคะ แล้วลองมาดูกันสิเราอยู่ที่อันไหนนะคะ โอเค คนที่ได้คะแนนน้อยนะคะ ต่ำกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันในคลิปถัดๆไป หรือจะย้อนดูคลิปนี้ แล้วลองตอบคำถามใหม่ ดูอีกสักครั้งเผื่อจะได้ 5 คะแนนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ฝากไว้ในส่วนของประวัติศาสตร์ของภาษาเกาหลีหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย